อ่ะเราอยู่ในเกมที่ 2 นะครับ มาดู draft กัน T1 นำไปก่อน 1-0 แบนเดิมนะครับ ทั้ง 2 ทีม ส่วน Monkey King First Pick เลยรอบนี้จาก T1 เล่น Carry Mid Off Lane ได้
10 seconds.
ตอนนี้เหลือ Carry กับ Off Lane ปักน่าจะเป็น Mid Lane pick ที่
5 seconds.
1 ของ Vice Esport
Radiant's turn to ban.
Storm Spirit.
ถ้าให้ว่ากันตามตรงคือไม่ดี pick 2 ก็เสี่ยง Rubik First Pick ไม่ใช่ตัว top ในช่วงนี้ และไม่ใช่ฮีโร่ที่คนเขา First Pick กัน
10 seconds. 5 seconds remain.
เขาเล่น pick 1เนี่ย เขาสามารถจะกดปักได้เว้ย ถ้าเขาไม่เอาปักเขากดชาแมนมารอได้ เขาไม่ทำ
Dire's turn to ban. It is Radiant's ban.
กด Storm มา Storm trade lane สู้ปักได้ แต่ปัก counter Storm phase 2ถาม
10 seconds remain. 5 seconds.
มันจะ draft แบบอินดี้อีก แบบไม่แคร์อะไรเลยหรือจะ draft ให้มันมีสาระมากขึ้น
It is Dire's ban.
T1 แบน Troll แบน Viper Viper counter Monkey Troll เลนแข็ง เล่น Beastmaster ได้นะ
Radiant's turn to ban.
เกมนี้ของ T1 Vice แบน Nyx แบน Ursa Nyx counter Storm และแบน Ursa แปลว่าไม่ได้มองว่า Monkey เป็น carry อันนี้คือเขามองว่ามีสิทธิ์ที่จะเป็น Monkey Off Lane
Dire's turn to ban.
แต่เป็น T1 ที่แบน Beastmaster ซะเองนะครับ
10 seconds remain. 5 seconds remain. Dire must choose. Radiant's turn to pick.
สลาด้าเจอ Monkey King เนี่ยนะ Monkey เป็นฮีโร่ armor เยอะ แล้ว matchup ตีประชิดซาลาด้าดูเหมือนชอบจริง
10 seconds.
แต่มังกี้คิงมีฟื้นเลือดจากจิงกุ
5 seconds remain. Dire's turn to pick.
Lion.
T1 กด Lion มา counter Storm Storm โดนเคาน์เตอร์ไป 2 ตัวละ แล้วเล่น Lion sup 5ก็ได้นะ เอามาเบรกสลาด้าในเลน แค่แบบสลาด้ามันจะเข้ามาเคาะ bash ก็ stun ตัดไปมังกี้คิงตี คือก็ไม่อยากตัดสินว่าไวส์มัน
10 seconds.
ทำตัวเหมือนรับงาน แต่มันก็ทำแบบนั้น
Radiant's turn to pick.
จริงๆ AA sup 5เต็มไปด้วยความยากในการเล่น AA หยิบมาเคาน์เตอร์มังกี้ตัวเดียวตอนนี้
10 seconds remain.
จุดเด่น draft คือสลาด้า mark หัว สตอมโดดฆ่า
5 seconds.
เอาโรชานเก่ง มันแอบทำตัวคล้ายๆ 496 นะ แต่ 496 มันยังดูทรงมีความอินดี้มากกว่า ทรงจะรับงาน
It is Radiant's ban.
Lycan.
แล้วเจอไลแคน ไลแคนอาจจะเป็น offlane ก็ได้ ขึ้นอยู่กับ matchup lane เขาหยิบไลแคนมาเพราะว่า draft Vice ไม่มีตัวเคลียร์ creep เลย
10 seconds.
นั่นแปลว่า easy
5 seconds remain.
ใช่แล้วครับ พูดตามผม
Dire's turn to ban.
easy คุณลองคิดสภาพ AA ที่ถูกฝูง summon ลุมขย่ำ
Radiant's turn to ban.
มันคือก้อนน้ำแข็งเว้ย เหมือนเวลาคุณเคี้ยวน้ำแข็งเล่นๆน่ะ T1 แบน PA เพราะ PA counter draft
10 seconds remain.
แล้ว combo กับซาลาดาตัดเลือดฆ่าไลแคนไว
5 seconds.
ฆ่ามังกี้ไว ตอนนี้ไม่มีเออร์ซ่าแล้วด้วย ซึ่งเป็นตัวล้มมังกี้ ฉะนั้นก็ถือว่าน่าจะโอเคอยู่นะสำหรับมังกี้ คิง
It is Dire's ban.
ในเกมนี้ แบนสุดท้ายแบนเรดคิง ส่วน Vice แบน Disruptor เขาบอกว่าเป็น Lion sup 4 ขาด sup 5
10 seconds must choose.
แบนสุดท้ายแบน Witch Doctor เพราะถ้าเป็น Witch Doctor มันจะละลายสลาด้าในเลนด้วย
10 seconds remain.
มันแก้ draft Lycan ไม่ได้แล้วอะไม่งั้นมันจะต้องกลายเป็น
5 seconds.
เอา carry มาหยุด Lycan จะหยุดยังไง ถ้าเอาปักโยกไป sup นี่เล่น มา offlane ก็ได้ มังกี้กลางตบสตอมก็ยังได้
Dire must choose.
Mirana.
มิราน่า sup 4ในแชทคุยกันว่า draft T1 นี่มัน ขำกิ้งลิงกับหมาชัดๆไอคนที่จะรู้ชื่อรายการนี้เนี่ยมันจะต้องมีอายุพอตัวนะ
10 seconds.
ขำกิ้งลิงกับหมา
5 seconds remain.
เกมนี้เหมาะอะไรครับ PL เหรอ
Riki.
Who will enforce your will
หยิบริกกิมา
upon the battlefield today?
ริกกิดูเหมือนจะ แบบว้าวหยิบมา pick ที่ 10 ปิดท้ายสุดเลยจะไม่โดนจับนะแต่ว่าปักดรีมคอยจับได้ไลออนเฮกสตันได้ ริกิมันจะ โคตร god ก็ตอนนู่นอะ late game อะ Fury Scepter ขี้ใหญ่ Blink OC Arcane Blink นู่น ตอนนู้นเลยแบบโคตร late game อะ ริกิมันถึงจะ god อะ แบบไม่โผล่ตัวมาให้ไลออนจับอีกเลยอะ ตอนนี้จุดเด่นของ Draft Vice ที่เห็นชัดเจนคือ รีดค่าไว ริกิข่วนสลาด้าม้าขัว สตอมโดดจำค่า ส่วน T1 จะเป็น burst เวท ปักไลออนมิราน่าถ้า late สุดๆผมก็รู้สึกว่าริกิโหดดีนะ ริกิที่มี scepter ขี้ใหญ่น่าจะตบตัวยืนทุกตัวได้ แต่จะมีวันนั้นเหรอ ปกติแค่ดูเกมริกิเจออะไรแค่นี้ก็รู้สึกว่าริกิไม่ happy ไปครึ่งเกมแล้วอะแล้วเกมนี้ late game ไลแคนเป็น offlane ใช่ไหมไลแคนก็ใส่ buff หมาป่าให้กับมังกี้คิงได้ด้วย มังกี้ก็จะเถื่อนมากกว่าเดิม T1 อยู่ Radiant นะครับ ส่วน Vice อยู่ The Die นะ กด smoke วิ่งมาเปิดวอร์ด ผมว่าเกมนี้ผมจะพากแบบ emotional หน่อยๆละ เหมือนกับเกมเมื่อวานตอนพากตลิ่งชันไลออนวิ่งมาเจอเซนกิครับ ยัด stun ไปอ้าวมังกี้คิงโผล่มาฟาด stun แล้วก็ให้อ้าวตอนแรกว่าจะให้ตัว core ได้ first blood แต่กลายเป็นไซเฟอร์ได้ first blood ไปนะครับ เป็นมิลาน่า
30 seconds and
sup 4 ได้ first blood แล้วไซเฟอร์จะซื้อ Blade Band มา trade ในเลนนะเอก็ไปเล่นเลนเดียวกับริกิซึ่งว้าวสุดยอดเลย มันเป็นเลนที่ combo ยังไงเนี่ย โอ้ไวมอนมาลึกมากครับตรงนี้แล้วไวมอนบอกว่าคืนกำไรสู่สังคมอีกหนึ่งคน
Lives in us all.
ถึงจะมี arrow มาแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ แค่เก็บ3 bounty ครับ แลกกับ1 kill
Schooled you good.
ไปตายแรกเพื่อให้มิลาน่าไปเก็บ bounty rune มาให้ได้ไป3 bounty สำหรับนาทีที่0ของ T1
Mine!
เลนกลางปักก็ซื้อ stick มานะ ไอเลนปักเจอสตอมนี่ปักต้องอยู่โซนหน้าป้อมไว้หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวโดนจิ้มตีเจ็บ
Huzzah!
มิราน่าที่เปิด item stat มาเพื่อ trade โดยเฉพาะครับดูฮะพลังของ
Dire's courier has been killed.
หมาและลูก แล้วก็มิราน่าตี trade ธรรมดาริกกี้สู้ไม่ได้นะแล้วตามไปต่อที่ทางด้าน AA ซึ่งก็เปราะบางเหมือนกับก้อนน้ำแข็ง มิราน่า sup 4มันจะมี2 build อะ build แบบไม่ได้หวัง trade lane กับ build trade lane แต่นี่คือมันรู้ว่ามัน trade สู้ sup 5 AA ได้มันก็เลยแบบเปิด stat item มา trade เต็มที่ ก็โจมตีธรรมดาจิ้มจิ้มจิ้มต่อไป ส่วนเลนล่างเป็นไลออนอัพ stun มา มีปัญหาอะไรก็ stun ตัดไปครับแจ็คกี้ก็ได้ไลออนไวมอนโซนเลนนะ เดี๋ยวมาวัดกันช่วงเลเวล3เป็นช่วงพิฆาตเลนของมังกี้คิง ว่าจะออกมาเหมือนเกมที่แล้วหรือเปล่า ไซเฟอร์ก็ได้ Wraith Band เรียบร้อยแล้ว พอมี Wraith Band armor ก็เยอะขึ้น แล้วเป็นไวมอนได้ kill ซามูเอลไปนะที่เลนล่าง ก็2 stun นะครับ กด skill ดูแล้วมังกี้คิงก็เตรียมซื้อ Orb Corrosion เหมือนเดิมนะ ข่าวได้ป้อมมาแล้วจะมาเอาบ๊อบ
Dire should look to their middle tower.
เสีย ค่าไม่ได้แต่ไล่อาจจะเลนได้ก็ดีมากแล้วครับเพราะดูสิ สตอมพลาด creep ชุดนี้ ทั้งชุดเลยนะข่าว
Dire's middle tower is under attack.
หลบ โจมตีได้1 ครั้ง บ๊อบเสีย creep ไป2ตัวครับตรงนี้ ด้านล่างฟาด stun เก็บ kill ได้สลาด้ามาด้วยนะ แล้วดูมังกี้คิง armor 6ไม่ใช่ฮีโร่ที่ต้องกลัวสลาด้าคอ bash เลยไลออนไวมอนอัพเลเวล2มาเป็น Hex นะครับ ตรงนี้มา sentry เช็คเจอ Observe Ward ที่บล็อกแคมป์อยู่ ใกล้เข้าสู่ช่วง รายงานผลละ รายงานผลในเลนว่าจะเป็นยังไง แจ็คกี้เวล3แล้ว โดนจับยก1ทีแปลงร่างหลบ damage ไวก่อนเลย เอนริลเปิดมาเป็น Bracer นะ เพิ่มเลือดนะครับ แต่ก็ยังคงเดินช้าอยู่ดี เมื่อเทียบกับมังกี้คิงเคาะ bash ไปแล้ว โอ้ bash ของแกนะมันเบาหวิงนะไวมอน Hex set ให้ครับ ตรงนี้แจ็คกี้เก็บจิงกูมาสรีหวดจุกหลบ แล้วดูดิ มันตีหลบตีหลบตีหลบเพื่อจะหลบ stun แล้วก็โดนเชือดแบบง่ายๆครับผม เพราะระยะโจมตีของมังกี้คิงนั้นเหนือกว่าสลาด้ากับมังกี้ชอบเจอฮีโร่ตีประชิดแต่เสียใจด้วยมังกี้นั้นเป็นตีประชิดระยะ300ฉะนั้นมันจึงกินไป ส่วนตรงกลางเป็นคาวครับ solo queue บ๊อบ พลองมันยาวกว่า มันเลยไม่ต้องเสี่ยงโดนสลาด้า stun อย่างเมื่อกี้คือแบบไคระยะสั้นเลย ตีหลบตีหลบ 3 นาที 2,000 โกครับตั้งแต่เกมเมื่อกี้แล้วนะครับว่ากด Underlord มาทำไม เองกดมาทำไม Power Rune 4 นาทีมา support เข้ากลางมาดูกัน rune สุ่มออกอะไรครับ แต่ว่าไวมอน stun ตามด้วย Hex Damage ยัดตามไปฆ่า พอไหมไม่พอ แล้วเจอ Static Remnant วางขวางนะ สุดท้ายปา orb ไปไม่โดนบ๊อบด้วย เซนกิตัด Illusion Rune ไปตรงนี้คาวเลือดกับ mana ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เอ้ย บ๊อบเดินเข้ามาโดน stun โดนใบ What is this?
Behold! Get up if you can.
นี่มัน actor หรือว่าอะไรมะเนี่ย เขาทำสิ่งใดกันทีมนี้ มิราน่า sup 4เข้ามาแย่ง creep ในป่าต่อนะ ทุกอย่างก็ดูง่ายดายไม่ต่างอะไรจากเกมที่แล้ว แค่มันง่ายกว่าเดิมอีก คุณดู Monkey King ครับ 28/8 ครับ นี่คือ Monkey King First Pick ครับ First Pick ไม่ได้มีความปัญหาอะไรเลยที่จะทำให้โดน Counter Pick จากศัตรู เพราะศัตรูไม่ได้สนใจแต่ Counter Pick ด้วยซ้ำไป
A prize.
ดู top lane ที่ไลแคนเป็นไงบ้าง ไลแคน last creep deny สบายๆ support ไม่สามารถไล่ไลแคนออกจากเลนได้นะ ไลแคนก็ฟาร์มไปเป็นเหมือน carry อีกตัวหนึ่ง จะได้ Necro Book แล้วนะครับ อีก 100 นะครับ อีก 100 เท่านั้นนะครับ
Radiant have fortified their structures against attack.
คือในเลนอ่ะ ผมคิด ว่าเลน Storm มันจะดีกว่านี้นะ เพราะปกติ trade สู้ในเลนคือปักมันมีข้อจำกัดเรื่องที่ว่าต้องยืนหน้าป้อมมากกว่า มังกี้เล่นเหมือนเดิม แจ็คกี้เป็น Fury ตอนนี้ armor 10 แล้ว Necro Book กำลังจะมาส่งนะครับ Necro Book level 3มาเมื่อไหร่ก็ริกิระเบิด โดนเจอตัวตลอด แจ็คกี้มี power tread มาแล้ว เอนริวจ่าย sprint เพื่อวิ่งออก แจ็คกี้บอกอ๋อจ่าย sprint เหรอ อ๋อโอเค จ่าย sprint แล้ววิ่งออก ก็ได้อยู่ดี จริงกลุ่ม mastery ตรงนี้ Dream Coil ผูกครับผม และบ๊อบโดน stun ผูกต่อ arrow ปักเรียบร้อย เก็บ kill บ๊อบไป1 kill ครับ killing spree ของข่าว
Unbelievable! Dire should look to their top tower.
กูกู้เซอร์ไพรส์ด้วย Necro Book นะ และส่งฝูง summon ไปแทะเซนกิ ยังไม่มี Shapeshift ถ้ามี Shapeshift เมื่อไหร่แล้วก็เตรียมตัวกด TP
Dire's middle tower is Under attack.
สตอมเข้ากลางเหมือนเดิมส่วนปักนั้น creep กำลัง dive นะครับ ทางด้านของ T1 ก็เลย dive เข้ามา stun บวกใบมี TP มาซ้อนจากไวส์ครับผมทั้งริกิทั้ง AA มากันแต่ AA นั้น cancel TP ครับเหมือนจะโดน arrow stun ที่ด้านบนและไซเฟอร์นั้น โดดโจมตีหนึ่งทีครับจัดการเซนกิไม่ได้ solo kill
You have learned nothing.
ถัดมาเป็น rune 6 นาทีโดน stun ตัดก่อนไม่ยอมให้เก็บ invis rune คาวได้ invis rune ไปนะครับตัดพาล อสไปและพา
Dire's top tower is in danger.
ลอสโดนไล่ออกจากเลนครับเพราะตอนนี้กูกู้มี Necro Book แล้ว
Dire have fortified their structures against attack.
กรุณาออกจาก เลนไปเล่นที่อื่นซะสลาด้าทีบมาเพื่อชนะ เลนครับกลายเป็น
Dire should look to their top tower.
support 3 และเป็น support 3ที่ฟาร์มไม่เก่งด้วยนะครับฉะนั้นก็สภาพอาจจะแย่พอๆกับ sup 4เลยก็ว่าได้
Dire's top tower is under attack.
นั่นแหละในยุคที่คนเขาไม่กดสลาด้ากัน
Dire's top tower has fallen.
ถ้าจะหาเหตุผลในการกดสลาด้านะ อันดับที่1 player คนนั้นชื่อบ็อกซี่2ทีมมันชื่อลิควิด ไวมอนเดินผ่าต้นไม้เข้ามาจะมาจับดีว่ามีไอซ์โว เทคช่วยถ่วงขา
On the hunt for Radiant forces.
ไว้ จัมมาฆ่าไวมอนครับไวมอนโดนจัมแล้วตรงนี้เฮกซ์และดรีมคอย
Is under
ไวมอนโดนแช่ด้วยโคฟีแต่ว่าบ๊อบนั้นจะต้องแลกด้วยชีวิตไหมไวมอนจ่าย stun อีกหนึ่งทีแต่ damage ของคาวไม่พอครับผม3คนรุมกดดันคาวอยู่ไซเฟอร์โดดมา arrow ปักหัวแล้วโดดมาดึงดาวอีกหนึ่งทีจัดการไม่ได้ครับตรงนี้ไซเฟอร์มุมจังหวะสวยนะ
Your phase ends.
โดด2 step เก็บ kill ออฟใจแล้ว damage อีกหนึ่งทีครับจัดการซามาเอลไปไซเฟอร์ไปต่อที่เซนกิ
Dire should look to their top tower.
และด้านบนกูกู้ เปิด Shapeshift solo kill พาลอสไปครับ8นาที 7,000 โกยับสุดขั้ว
There is little hope for Dire's middle tower. Dire structures are fortified.
เอาจริงๆมัน เหมือน 496นะถ้ามันจะ draft ดีๆมันก็สู้ได้เว้ย ผมรู้สึกแบบนั้น สตอมจัมมาเอามิราน่ามีแฟรี่ไฟก๊อก2อยู่ครับมิราน่า จะหันไป arrow สวนโดนเฟดโบผ่าไปก่อน
Dire's middle tower is under attack.
ป่าด้านบนโดนยึดหมดละ3ตัวคอรวยหมด ภาพไม่มี ตอนนี้เป็นเกมทรมานแล้วครับ เฮกจับฆ่าลายตัวอยากจะปั๊ม kill death assist เท่าไหร่ก็ทำไปครับ T1 ได้สถิติเต็มที่นะทำให้สถิตินั้นสวย
There is little hope for Dire's middle tower.
ไหลแค่นเข้ามาเคาะ tower เลนกลางแล้ว ด้วยบารมีของกูกู้นะ ครับคนดูจะไม่ต้องเจ็บปวด
Dire's middle tower
แล้วทางด้านของไวส์ก็จะไม่ต้องเจ็บปวดนานเหมือนกันผมเชื่อแบบนั้นด้วยพลังของหมา เอนริวเดินขึ้นมาครับผมในโซนวอร์ดพอดีตรงนี้คาวรีมคอยจับก่อนนะ กูกู้ตามเข้ามาเอาฝูง summon ลุมงับแล้วก็เรียบร้อยเก็บ kill ทางด้านของเอนริวไปแบบสบายๆ ทางด้านของ JaCkky ครับกำลังฟาร์มอยู่ในอีกมิติหนึ่งครับกำลังฝึกซ้อม กล้ามเนื้อมืออันบวมเป่งนะครับเพื่อที่จะ last creep แบบแม่นๆ ในเกมถัดไป stun จับเซตแล้วก็จ่าย spell ฆ่าเซนกิไปครับผม ทางด้านของ JaCkky บอกว่าไม่ต้องมีฉันอยู่ใน fight ก็ได้นะแค่เล่น4ต่อ5ก็ชนะแล้วเดินหน้าจ่าย spell เวท burst กันไปเรื่อยๆแค่นั้นก็พอ ทางด้านของ Vice Esports นี่น่าจะต้องโหยหาเกม MMORPG ซะหน่อยนะ ไม่ใช่ MOBA ละตอนนี้ พวกเขาจะต้องทำฟาร์มซะก่อน ออกวิ่งไปทั่ว map ครับเพื่อจะหาพื้นที่ฟาร์มและไม่โดน PK
Haste!
ตอนนี้สตอมเงินต่ำกว่าซาลาด้าซะอีก และ Necro Book level 3ครับมาใน 10 นาที ไปนั้นปิดฉากชีวิตของริกิใน teamfight นะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องเสนอหน้ามาอีกเลย ดรีมคอยได้ solo kill อีกแล้ว นั่นคือปักที่สุดแสนจะมีความสุขนะ เล่นไปทั่วครับผม double kill ข่าวเอนริววิ่งเข้ามาวิ่งแล้วก็จ่ายมาร์คหัวเฉยๆทำอะไรไม่ได้ริกิวิ่งเข้ามา เฮ้ย นี่ Necro 3นะปาลอส
Tower is under
เห็นชะตากรรมของ sentry ไหม นั่นแหละคือเองริกิ ถ้าเองเข้าไปน่ะ เองก็มีชะตากรรมเดียวกับ sentry และเซนกิกำลังตีวอร์ดอยู่ครับก้อนน้ำแข็งใส
to their
ของง่ำหน่อยสิ ง่ำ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 เรียบร้อย
Unbelievable! Radiant have fortified their structures against attack.
นั่นแหละครับ ก้อนน้ำแข็งใส stun ได้ซามาเอลมา อ้าวสวัสดีปาลอสด้านสั้นพร้อมกัน เอ็งเห็นชะตากรรมไหม sentry ward น่ะนั่นแหละครับปาลอสในเกมนี้ sentry ward เคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะโดน finger burst ไป 11 นาที 11,000 โกสุดยอดเลย กูกู้ก็เอากรงเล็บของเขามาแทะ tower ต่อครับผม
Dire structures are fortified.
<laughs> คือ JaCkky แค่คุยกับ creep อะขึ้น fury เกมนี้แล้วการันตีว่าชนะแน่นอน เอาฟาร์มทุกคน เป็นประกันชีวิตอย่างแท้จริง
Bottom tower is
เกมนี้คนที่ไม่สนุกที่สุดผมรู้แล้วใครสนุกที่สุด ไม่ใช่ใครสนุกที่สุด ใครสนุกน้อยที่สุด
Dire's top tower is under
JaCkky JaCkky นี่ไม่สนุกสุดละ เขาคือประกันชีวิตของทีม เขาทำได้แค่เล่นแบบประกัน เขาไม่สามารถที่จะไป enjoy ความสนุกกับเพื่อนๆได้ ว้าว stun สวย แล้ว Necro Book มาครับชิปหาย ดีมคอยจับดีว่าปาลอสหลบไปได้นะ ปาลอสได้แสดง skill ของเขาครับ ที่เหนือกว่าการเป็น sentry เคลื่อนที่
Dire's middle tower has
JaCkky โดดมางับหัวเซนกิ ซึ่งเลเวล 5 อยู่ JaCkky ต้องทำเวลาครับตอนนี้ DPS เช็ค และฆ่าได้ก่อนจะติด Cold Feet ด้วยครับ นั่นหมายความว่าเขาสามารถฆ่า AA ได้ก่อนเวลา 4 วินาทีนะครับ เป็น DPS เช็คของเขา คุณต้องรีบตี A ให้ได้ก่อน 4 วินาทีโคฟีจะทำงาน คราวนี้ทางด้านของไว้ 3 คนครับ จะลอง DPS เช็คเหมือนเดิมครับทำ damage test ดูว่าฆ่า JaCkky ได้ไหม รอบนี้ JaCkky น่าจะต้องตายเพราะโดน 4 ลุม 1 และโดน mark หัวด้วยครับ ตรงนี้ 4 ลุม 1 จัดการไป ปักได้ Witchblade มาแล้วนะทางด้านของรูบิกก๊อปโดดมาได้ครับ สกอร์ 21-4 ปัก sentry อยู่เห็นริกิครับตรงนี้จัดการสเมลไปปักหลบทางด้าน stun มาได้สวย แล้วไวมอน stun ต่อโอ้โหโคตรสวย stun 2 Hex ริกิแล้วดึงดาวโฟกัสเอนริวก่อนเอนริวโดนออฟอัดใส่หน้า move speed ที่ช้าของเขาครับผม กล้ามหางของเขาที่ช้าไม่สามารถที่จะหนีออกไปจาก skill ได้นะ แล้วเปิด Shapeshift Necrobook วิ่งไล่ฆ่าครับผมตรงนี้ริกิหลบ arrow ไปได้อะวิ่งไปเอาใครดีเอาไวมอนไปดักจับบ๊อบให้แล้วบ๊อบโดน Hex และก็โดนเนโครบุ๊กรุมแทะเรียบร้อย มันง่ายๆเลยมันต้องกด GG อยู่แล้วเกมเนี้ย นะครับ เราก็ไม่อยากจะบอกเขาว่าเขาเป็นทีมดูเหมือนเป็นพวก actor นะ แต่ว่าเขาก็ทำตัวแบบนั้นจริงๆ ทำให้เราเคลือบแคลงใจ
Dire should look to their bottom tower. Dire's bottom tower is under attack.
ลองเล่นดูซะหน่อย ไปปั๊ม
Dire are scanning for enemies.
kill ให้กับ T1 ครับ นักแสดงสมทบ กด smoke วิ่งเข้ามา แล้วก็ให้คาวนั้น Dream Coil สวยๆครับ ว้าว Dream Coil 3 สวยมากๆ แล้ว stun 3 แล้วไป 3 ว้าว สุดยอดครับ ตรงนี้ต้องเป็นไฮไลท์ YouTube แล้วสลาด้าโดนจับแล้วออกไปไม่ได้ โดนแทะ จากฝูง summon เรียบร้อยเสีย 3 ตัวครับ ไปต่อที่เซนกิ สตอมนั้นมี skill หนี สตอมก็เลยรอดไปได้ แต่เซนกินั้นไม่รอด 4 ศพอย่างสวยงาม triple kill และนั่นคือ ช็อต ไฮไลท์ team fight ครับ สตอม jump มา jump มาแล้วทำไงต่อไซเฟอร์ฆ่ากูที เราต้องการสกอร์ 30-4ล่อสู้ล่อสู้ล่อสู้จน mana ตัวเองจะหมดครับไซเฟอร์ยังยื้อเวลาได้ไซเฟอร์ นั้น โดนฆ่าไปก่อนแต่ว่าบ๊อบเองก็โดนเนโครบุ๊กของคูกู้ครับผมขึ้นมาแทะและเป็นสกอร์
Is under attack.
30-5 นะ รวมกันตอนนี้ได้ 35 kill แล้วนะครับ พอใจหรือยังครับสำหรับไวส์
Dire's bottom tower is in danger.
ริกกี้โดดออกมาเจอปักใบก่อน ตามด้วย Witchblade แล้วก็เก็บ kill อย่างว่องไว 36 kill รวมแล้วครับตอนนี้
Is under attack.
เป้าหมายพวกเขาอยู่ที่ไหน และกด GG ครับ โอ้ 36 เหรอ นั่นคือเป้าหมายที่พวกเขาต้องการอย่างนั้นเหรอ อ้อ No comment เหมือนเดิมแพ้2เกมพอดับ ไม่ต้องพูดอะไรเสริม คือถ้าดูจากแรง คือฝีมือผมว่าสู้496ได้ จะเล่นอินดี้แบบ496ก็ได้ แต่นี่มันไม่ใช่ว่ะ draft มัน draft ฆ่าตัวตายมาก draft มันดูไม่ได้มีความพยายามอยากจะชนะเลย โอเค จบไปครับสำหรับแมตช์นี้ก็เป็นแต้มฟรีสำหรับ T1 นะครับ 2-0 แต้มตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ Vice อยู่ท้ายตารางนะ ซีซั่นหน้าก็ได้ลงไปเล่น Lower Division แล้วก็อาจจะได้แชมป์ใน Lower Division ซีซั่นหน้า ส่วนด้านของ T1 ก็ได้เป็น 4-2 ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 แต่ว่าแข่งมากกว่า TNC แล้วก็แข่งมากกว่า Fnatic แล้วด้วยต้องรอดู TNC เขาแข่งครบ 6 แมตช์กับ Fnatic ครบ 6 แมตช์ก่อน